อนุภาคนาโนกำลังเปลี่ยนชีวิตเราทุกคน นาโนเทคโนโลยีไม่ใช่แค่นิยายวิทยาศาสตร์อีกต่อไป และกำลังสงสัยมากว่าจริงๆแล้วคำว่านาโนเนี่ยคืออะไร
นาโนคือ-9นะคะ-9
-9
ซึ่ง-9นี้หมายถึงเล็กถึงระดับ DNA เลย คุณอาร์ตเคยเห็น DNA หรือเปล่า
มันต้องยึดดีอ่ะอันเนี้ยเพราะว่ามันดูแน่นมากแล้วมันก็ดูเหนียวๆอ่ะ ยอม
ยอมเหรอ ทำไมยอมง่ายจังอะ
ไม่ไหวไม่รู้จริงๆ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าในปัจจุบันนี้นะครับเราไม่ต้องกลัวแล้วครับว่าเสื้อของเราเนี่ยจะเปื้อนอีกต่อไปไม่ต้องกลัวฝนตกและเสื้อเปียกจะแห้งช้าเพราะปัจจุบันนี้นักวิทยาศาสตร์นะครับมีการค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของนาโนและมีการทำเสื้อนาโนขึ้นมาและเสื้อตัวนี้นะครับจะป้องกันนะครับทั้งแสง UV และสิ่งสกปรกนะครับนั่นก็คือเสื้อนาโนนั่นเองและวันนี้ครับอาจจะพาทุกคนไปรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของนาโนว่านาโนจริงๆแล้วคืออะไรถ้าพร้อมแล้วไปพบกันครับ นาโนคุณสมบัติมหัศจรรย์สู่นวัตกรรมโลก นาโนเทคโนโลยี เทคโนโลยีแห่งอนาคตที่จับต้องได้ อนุภาคนาโนกำลังเปลี่ยนชีวิตเราทุกคน นาโนเทคโนโลยีไม่ใช่แค่นิยายวิทยาศาสตร์อีกต่อไป
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
โอ้สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับชื่ออะไรครับพี่
ชื่อพี่มิ้นค่ะ
ชื่อพี่มิ้นผมอาร์ตนะครับ
ค่ะ
คือตอนนี้ผมกำลังอ่านเรื่องนาโนอยู่และกำลังสงสัยมากว่าจริงๆแล้วคำว่านาโนเนี่ยคืออะไร
นาโนคืออะไรใช่ไหมคะ นาโนก็คือหน่วยคำนำหน้าหน่วยวัดต่างๆนะคะ เช่นว่าความยาวน้ำหนักเวลา โดยนาโนเนี่ยมีรากศัพท์มาจากภาษากรีกที่แปลว่า
นาโนส
นาโนใช่ถูกต้องเก่งมากที่แปลว่าเล็กค่ะมันก็คือหน่วยวัดหน่วยหนึ่งนั่นเอง
อ๋อจริงๆแล้วเท่ากับว่าคำว่านาโนเนี่ยคือคำนำหน้าหน่วย ที่ใช้ในการวัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเมตรความยาว
ความยาว ใช่น้ำหนักเวลาอะไรใช้ได้หมด
อ๋อเท่ากับว่าคือหน่วยที่เล็กมากๆเลยเขาจะใช้คำว่านาโนมานำหน้า
อืมใช่ถูกต้อง
ถูกต้องนะ
ถูกต้อง
อ๋อจริงๆก็คือไม่ยากเลยประมาณนี้แต่แค่ว่าพอเราศึกษาเรื่องนาโนแล้วเนี่ยเขาเอาไปทำอะไรครับ
ที่เล็กมากๆใช่แต่ ใช่จริงๆแล้วนาโนเนี่ยค่ะเหมือนในนิทรรศการเนี้ยมันจะคำว่านาโนมารวมกับเทคโนโลยีคือนาโนเทคโนโลยี
นาโนเทคโนโลยี
มันก็คือ ใช่ก็คือการที่นำเทคโนโลยีตรงเนี้ย มาใช้ในการสร้างนะคะในการสังเคราะห์นะคะการจัดการต่างๆเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ที่มีขนาดเล็กมากๆในระดับนาโนนะคะเพื่อให้วัสดุอุปกรณ์เหล่านี้มีหน้าที่ หรือว่ามีคุณสมบัติที่ใหม่ขึ้นแล้วก็ มีคุณสมบัติที่ตรงกับความต้องการมากขึ้น
อ๋อ
ก็คือการใช้เทคโนโลยี
ก็คือเอาเทคโนโลยีมาสร้างต่อไปอีก
ใช่เพื่อให้ วัสดุอุปกรณ์นั้นๆเนี่ยมีคุณสมบัติตามที่เราต้องการ
อ๋อประมาณนี้เลย
ในระดับเล็กๆใช่ค่ะใช่
ใช้ความเล็กของเขาเนี่ยให้เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นความเล็กของเขาเนี่ยเขาไม่ได้เล็ก
ประโยชน์ถูกต้อง
แต่ไม่มีประโยชน์เขาเล็กแล้วเราเอามาใช้ประโยชน์ได้มากเลย
ใช
ตาม่ที่เขาคิด วิเคราะห์วิจัยขึ้นมาแล้วต้องการจะผลิตอะไรก็ไปในทางนั้นเลย
นั่นเอา ใช่ ใช่ ไปในทางนั้น
โอ้และนอกจากบริเวณตรงนี้เนี่ยที่มีป้ายให้เราอ่านตรงนี้เนี่ย มีอะไรให้เราได้ศึกษาหรือว่าน่าสนใจบ้างครับ
โอเคงั้นเราอยากรู้ว่านาโนเป็นยังไงมีคุณสมบัติยังไงมีประโยชน์ยังไงงั้นเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ได้ครับ
โอเคค่ะ
ตรงนี้เนี่ยคือเครื่องอะไรครับพี่มิ้น
ตรงนี้นะคะคือเครื่องใหญ่เท่าฟ้าเล็กเท่านาโน
ใหญ่เท่าฟ้า เล็กเท่านาโน
ใช่เหมือนที่คุณอาสงสัยว่าระดับนาโนเนี่ยมันเล็กเนี่ยมันเล็กเท่าไหร่ เรามาลองเครื่องนี้กัน
ได้ครับจริงๆแล้วเนี่ยใหญ่เท่าฟ้าเล็กเท่านาโนมันต้องเล็กมากๆในความคิดอาร์ตแต่เครื่องนี้คือทำให้เห็นเลย
โอเค
จัดไปครับพี่มิ้น
ว่าเล็กตรงเข้าเล็กแค่ไหน
ได้
เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองกันค่ะนี่เริ่มจากระดับ1เมตรเนาะ
ครับ
-8 แล้ว นาโนคือ-9นะคะ-9
-9
ซึ่ง-9นี่หมายถึงเล็กถึงระดับ DNA เลย คุณอาร์ตเคยเห็น DNA หรือเปล่า
ไม่เคย
น่ะเห็นไหมไม่มีใครเคยเห็นแน่นอนมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าแน่นอน
ดีนะผมตอบว่าเคยเนี่ยผมผิดมนุษย์มนาเลยนะ
ไม่ใช่ เห็นไหมคะว่าปกติระดับนาโนหรือระดับ-9เนี่ยไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอะไรใช้คำนี้ดีกว่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าผมอยากเห็นนาโนผมไปซื้อเครื่อง ส่องกล้องส่องจุลทรรศน์มาเห็นไหมครับ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเพราะมันเล็กกว่านั้นอีก
ไม่เห็นเขา มันเล็กกว่านั้นอีกมันจะมีเครื่องพิเศษที่สำหรับวิเคราะห์ถึงโครงสร้างของระดับนาโนได้เลย
ช่วงการค้นพบ
นาโนเทคโนโลยีตามความหมายของศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ คือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสร้างการสังเคราะห์วัสดุ อุปกรณ์ เครื่องจักร หรือผลิตภัณฑ์ ซึ่งมีขนาดเล็กในระดับนาโนเมตร เทียบเท่ากับระดับอนุภาคของโมเลกุล หรืออะตอม รวมถึงการออกแบบหรือการใช้เครื่องมือสร้างวัสดุอยู่ในระดับที่เล็กมาก หรือการเรียงอะตอมนะครับและโมเลกุลในตำแหน่งที่ต้องการใช้ได้อย่างแม่นยำทำให้โครงสร้างของวัสดุหรือสสารที่มีคุณสมบัติพิเศษไม่ว่าทางด้านฟิสิกส์ เคมี หรือชีวภาพ ส่งผลให้มีประโยชน์ต่อผู้ใช้สอย จากความหมายดังกล่าวนี้ จะเห็นได้ว่านาโนเทคโนโลยีที่มีขอบเขตการศึกษาที่กว้างมาก และผสมผสานกับศาสตร์หลาย ๆ แขนงเข้าด้วยกัน คำว่านาโนแปลว่าแคระในภาษากรีก แต่โดยมากจะเป็นคำที่เรียกกันติดปาก และย่อมาจากคำว่านาโนเมตร ซึ่งหมายถึง 10 กำลังลบ 9 เมตร หรือ 1 ส่วนพันล้านของ 1 เมตร คำนิยามคร่าวๆของนาโนศาสตร์ ก็คือการศึกษาปรากฏการณ์ทางธรรมชาติของวัตถุที่มีขนาดในช่วงนาโนเมตร ส่วนนาโนเทคโนโลยีก็จะหมายถึงการสร้างและประยุกต์วัตถุนาโนนี้มาใช้ประโยชน์ ไอ้ตรงนี้คือบริเวณที่เป็นอุโมงค์ อุโมงค์นี่คืออะไรครับ
อุโมงค์นี้จำลองการย่อส่วนค่ะคุณอาร์ตเรากำลังจะขึ้น <laughs> ใช่อุโมงค์การย่อส่วนเรา
เฮ้ยพี่ผมเล็กแล้วพี่ เฮ้ยพี่ผมเล็กเลยอ่ะ อ๋อพี่ไม่ต้องย่อพี่เล็กอยู่แล้ว โอ้โห
<laughs> โอเค
อันนี้คือจำลอง
จำลองว่าเรากำลังจะย่อส่วนเข้าไปอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า buckyball ข้างในระดับนาโน
อ๋อแล้ว buckyball นี่คืออะไรครับ
buckyball คืออะไรใช่ไหมคะ buckyball คือรูปทรงแบบนี้เลย buckyball นะคะจะประกอบไปด้วยคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลักอยู่ 60 อะตอมนะคะ โดยที่มีโครงสร้างก็คือประกอบด้วยหกเหลี่ยมของคาร์บอน 20 วงนะคะ แล้วก็ห้าเหลี่ยมของคาร์บอนอีก 12 วง ประกอบกันเป็นวงกลมแบบนี้ buckyball เรียกว่า
แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าในนาโนคือมีคาร์บอน
bucky มีค่ะสำหรับโครงสร้างนี้ใช่
อ๋อสำหรับโครงสร้างนี้
ใช่
เรากำลังกลายเป็นตัวจิ๋วอยู่
ใช่กำลังตัวเล็กๆโอเค
เข้าไปข้างในกันดีกว่า
และทีนี้เราก็เข้ามาใน buckyball กันแล้วเนาะ
อันนี้คือเราอยู่ใน buckyball แล้ว
ใช่ ทีเนี้ย อยากจะอธิบายว่าจริงๆแล้วอ่ะนาโนเทคโนโลยีอ่ะมันไม่ได้เกิดจากการสังเคราะห์อย่างเดียวเท่านั้นมันมีในธรรมชาติได้ด้วย
มีอยู่แล้วในธรรมชาติ
ใช่ค่ะมีโครงสร้างนาโนร่วมอยู่แล้วในธรรมชาติเนาะโอเคทีเนี้ย
อ๋ออย่างพวกนี้
ใช่ก็จะมีพวกปีกผีเสื้อตีนตุ๊กแกหอยเป๋าฮื้อใบบัวหรือใยแมงมุมอันนี้คือต่างๆที่เรายกตัวอย่างมา ทีนี้เรามาดูชิ้นงานกันตรงนี้ดีกว่าคุณอาร์ต
ได้ครับ
นี่ ชิ้นงานนี้ ลองสัมผัส ที่ผิวดูและให้คุณอาร์ตลองทายว่ามันเป็นพื้นผิวของอะไร
โอ้มีหลายชิ้นเลยเอาชิ้นไหนดี
ลองมาลองชิ้นนู้นกันดูไหมคะ
ได้ครับ
ได้ คุณอาร์ตลองชิ้นนี้
ได้
ในธรรมชาติด้วยนะคุณอาร์ต อ่ะ ให้ช่วยไหม
จินตนาการก่อน มันต้องยึดดีอ่ะอันเนี้ยเพราะว่ามันดูแน่นมากแล้วมันก็ดูเหนียวเหนียวอ่ะ ยอม
ยอมเหรอ
ยอม
ทำไมยอมง่ายจังอะ
ไม่ไหวไม่รู้จริงๆ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูเฉลย
คือเราไม่เคยเห็นไงพอเราไม่เคยเห็นก็รู้สึกว่ามันยาก
อ๋อใช่งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูข้างหลังกันข้างหลังดีกว่าเนาะ
ได้ครับ ชัดเลย
เรามาดูกันดีกว่า
เจอแล้ว
นี่คือ ตีนตุ๊กแกค่ะจริงๆอะตีนตุ๊กแกนะคะเขามีคุณสมบัติตรงพื้นผิวของเท้าตุ๊กแกเนี่ยเขามี เส้นขนเนี่ยเรียกว่าซีเต้อยู่
เรียกว่าอะไรนะครับ
ซีเต้
ซีเต้
ตัวซีเต้ตรงนี้เรียงตัวอัดแน่นกันอยู่ที่เท้าตรงตุ๊กแก
อ๋อ
ทีเนี้ยเขาอ่ะก็มีแรงสัมผัส ที่ดีมีการยึดติดเกาะที่ดี ใช
เพราะฉะนั้นตีนตุ๊ก่แกถ้าเราใช้กล้อง นาโน
อ่า
นะครับส่องเข้าไปปุ๊บจะเห็นเป็นแบบนี้เลย
ใช่จะเห็นเป็นแบบนี้ จริงๆอ่ะปลายซีเต้อะค่ะจะมีขนเล็กๆอีกเรียกว่าสปาตูล่าก็คือตัวนี้เล็กๆตรงนี้คือสปาตูล่าตีนตุ๊กแกมีขนอีกเล็กๆอีกอัดแน่นเรียงตัวกันซึ่งนักวิทยาศาสตร์เขาก็ใช้นำหลักการเนี้ยมาพัฒนาต่อเป็นกาวติดผนังใช่ใช่
มีขนอีก กาวที่เราใช้ทุกวันนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะใช้กาวติดผนังนำมาประยุกต์ใช้ต่างๆโดยใช้หลักการของ ขนสปาตูเล่
เพราะฉะนั้นมันทำให้เราเห็นได้ว่าจริงๆแล้วนะครับในโลกปัจจุบันเนี่ยของที่เราใช้แต่ละอย่างเนี่ยหลายๆอย่างนะครับก็สร้างมาจากธรรมชาติ เอาเทคนิคมาจาก
ได้แรงบันดาลใจ
พวกธรรมชาติเหล่านี้แหละมาพัฒนา มาเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันเราอ๋อแล้วนอกจากบริเวณนี้มีอะไรอีกครับพี่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าคุณสมบัติของนาโนเนี่ยมีอะไรบ้าง
ไปดูคุณสมบัติครับ
โอเคค่ะ
ตรงนี้นี่คือพี่มิ้นจะพาอาร์มมาเล่นอะไรครับเป็นลูกเต๋าเลยอันนี้
อันนี้นะคะเอาไว้เรียนรู้การเกิดปฏิกิริยาพื้นที่ผิวของการเกิดปฏิกิริยาเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของนาโน ดูภาพเล็กๆตรงนี้ใช่
อ๋อ คือตัวจุดขาวๆเนี่ยเหรอครับ
ใช่ตัวจุดขาวๆเนี่ยนะคะแสดงถึงพื้นที่ผิวในการเกิดปฏิกิริยาเดี๋ยวคุณอาร์ตลองดูว่าตอนที่มันแพ็คกันเป็นก้อนใหญ่เนี่ยคุณอาร์ตนับจุดก้อนขาวๆเนี่ยได้กี่จุด
ก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21ครับ
ตรงพื้นด้วย22 23 24 25 26 27 28 29 30เขาบอกว่ายิ่งเล็กใช่ไหมคะยิ่งเพิ่มพื้นที่ผิวในการเกิดปฏิกิริยาคุณอาร์ตลองแยกบล็อกตัวนี้ออกมาดูคุณอาร์ต
กระจาย
ใช่ คุณอาร์ตเห็น จุดสีขาว เยอะ
เยอะเลย
ใช
เยอะเลยครับผ่ม
ใช่นี่คือ
เห็นครบเลย
ใช่เห็นครบทั้ง4ด้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยคือกระจกข้างล่างมันสะท้อนขึ้นมาอีกก็เห็นอีกมุมหนึ่งด้วย
เนี่ย ใช่เห็นอีกมุมด้วยถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นชิ้นงานนี้ต้องการจะสื่อว่ายิ่งพื้นที่ผิวมากนะคะเนื่องจากอนุภาคนาโนมันเป็นอนุภาคเล็กๆเนาะยิ่งสามารถเพิ่มพื้นที่ผิวในการเกิดปฏิกิริยาได้มากขึ้น
อย่างนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นการ สาธิตที่ดีนะคือเราเห็นภาพเลยอ่ะพอเราทำมันเป็นแบบนี้เราเห็นภาพได้ง่ายเลยเราเข้าใจได้ง่ายเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม ใช่
จะเป็นยังไง
อือฮึ
เมื่อพื้นที่
ผิวในการเกิดปฏิกิริยามันเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
มีโอกาสเกิด Product ได้มากขึ้น
ช่วงวิทย์ชวนคิด
วงการอุตสาหกรรมและธุรกิจทั่วโลกเริ่มหันมาสนใจการพัฒนาผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมใหม่ๆโดยใช้วิธีการเลียนแบบธรรมชาติจากการใช้ความรู้ความเข้าใจในสาขาวิชาฟิสิกส์เคมีชีววิทยาและสาขาอื่นๆซึ่งมีรายละเอียดในการศึกษาที่ลงไปในระดับโครงสร้างของเซลล์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆที่มีคุณสมบัติพิเศษเพื่อนำมาใช้ในการออกแบบและพัฒนาเทคโนโลยีโดยเฉพาะคุณสมบัติพิเศษที่พบในพืชและสัตว์ชนิดต่างๆ โดยเฉพาะในยุคนาโนเทคโนโลยีนี้นะครับมนุษย์สามารถเข้าถึงเกี่ยวกับกระบวนการผลิตและการออกแบบที่พบในธรรมชาติและยังสามารถเลียนแบบธรรมชาติในมิติใหม่ๆที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อนให้เป็นแนวทางในการประยุกต์ใช้ในการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมใหม่ๆได้ การเลียนแบบโครงสร้างระดับนาโนเมตรบนผิวใบบัวการที่ใบบัวหลวงมีคุณสมบัติที่เกลียดน้ำก็เพราะว่าพื้นผิวของใบบัวเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับหนามขนาดเล็กจำนวนมหาศาลเรียงตัวกระจายอยู่อย่างเป็นระเบียบโดยที่หนามขนาดเล็กเหล่านี้เนี่ยก็จะยังมีปุ่มเล็กๆที่มีขนาดในระดับนาโนเมตรและเป็นสารที่มีคุณสมบัติคล้ายกับขี้ผึ้งซึ่งเกลียดน้ำและเคลือบอยู่ภายนอกอีกด้วยจึงทำให้น้ำที่ตกลงมาบนใบบัวที่มีพื้นที่สัมผัสน้อยมากทำให้น้ำไม่สามารถซึมผ่านหรือกระจายตัวแผ่ขยายออกในวงกว้างบนใบบัวได้ น้ำจึงต้องม้วนตัวเป็นหยดน้ำขนาดเล็กกลิ้งไปรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณที่ต่ำที่สุดบนใบบัว นักวิทยาศาสตร์จึงได้นำหลักการของน้ำกลิ้งบนใบบัวมาใช้ในการสังเคราะห์วัสดุชนิดใหม่เลียนแบบคุณลักษณะของใบบัวหรือการนำไปประยุกต์ใช้เป็นสีทาบ้านที่สามารถไม่เปียกน้ำและสามารถทำความสะอาดตัวเองได้รวมไปถึงการพัฒนาเป็นเสื้อผ้า กันน้ำไร้รอยคราบสกปรกได้อีกด้วยครับ การเลียนแบบโครงสร้างระดับนาโนเมตรของปีกผีเสื้อ ผีเสื้อบางชนิดนะครับ สามารถดึงดูดเพศตรงข้าม หรือหลบหนีศัตรูได้โดยการเปลี่ยนสีปีก เมื่อนักวิทยาศาสตร์ใช้กล้องขยายกำลังสูงส่องดูปีกของผีเสื้อชนิดที่สามารถเปลี่ยนสีกลับไปกลับมาได้ ก็พบว่ามีรูพรุนที่มีขนาดในช่วงนาโนจำนวนมหาศาลเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบ ซึ่งทำหน้าที่เปรียบเสมือนกับเป็นผลึกโฟโตนิกในธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์ยังได้ตั้งสมมติฐานว่าการเปลี่ยนสีของปีกผีเสื้อชนิดนี้ยังเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิได้อีกด้วยนะครับ จึงนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างผลึกโฟโตนิก สังเคราะห์ที่ยืดหยุ่นได้ดี และเปลี่ยนคุณสมบัติไปตามอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป ซึ่งสามารถนำไปใช้ผลิตเสื้อผ้าป้องกันความร้อนที่ใช้ในทะเลทราย หรือห้วงอวกาศได้ ปัจจุบันคำว่านาโนเทคโนโลยีหรือเทคโนโลยีนาโน เริ่มจะเป็นที่รู้จักนะครับอย่างแพร่หลาย น่าจะเป็นเพราะว่าสามารถนำเข้าไปประยุกต์ได้กับศาสตร์หลาย ๆ ด้าน ทั้งอาหารเสื้อผ้า อุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และยังรวมถึงการดูแลสุขภาพ เช่น ยาและเครื่องสำอางได้อีกด้วย จึงทำให้มีนักวิชาการนะครับในหลากหลายสาขาร่วมกันค้นคว้าและวิจัย จนเป็นที่แพร่หลาย อย่างไรก็ตามจุดมุ่งหมายสูงสุดของนาโนเทคโนโลยีก็คือ ความสามารถที่จะสร้างและจัดเรียงอนุภาคต่างๆ ได้ตามความต้องการ เพื่อสร้างสสารหรือโครงสร้างของสารในแบบใหม่ๆ ที่ให้คุณสมบัติพิเศษที่อาจจะไม่เคยมีมาก่อน
อันนี้นะคะเราก็จะมาดูการสังเคราะห์วัสดุนาโนกันว่านักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะสังเคราะห์วัสดุนาโนแบบไหน โดยหลักๆนะคะ การสังเคราะห์วัสดุนาโนเนี่ยเขาจะมีอยู่2แบบ
ครับ
นะคะ ก็คือการสร้างวัสดุแบบ top down กับ bottom up top down คืออะไร คือการที่นำโมเลกุลใหญ่นะคะนำมาตัดนำมาแบ่งนำมาซอยย่อยให้มีขนาดเล็กลงถูกต้อง
ให้เล็ก
ส่วนอีกแบบนึงนะคะก็คือแบบ bottom up ก็คือการนำอะตอมโมเลกุลมา
ๆขยาย
สร้างขึ้นมาใหม่ใช่ค่ะเอาจะจัดเรียงโครงสร้างอะไรขึ้นมาใหม่จากก็คือจากเล็กไปเป็นโมเลกุลที่ใหญ่ขึ้น
อื
นะคะงั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันไหมว่ามันเป็นยังไง
ม
ให้น้องอาร์ตลองวางได้เลยวางชิ้นงานได้เลย
ได้ครับ อันนี้คือ
ลองดูว่ามันคืออะไร ลองวางได้เลยค่ะแล้วลองกดได้เลยมันก็จะ เล่าว่าการสร้างแบบ bottom up เนี่ยเป็นแบบไหน
แนวทางการสร้างวัสดุนาโนแบบเล็กไปใหญ่หรือ bottom up คือการสร้างวัสดุนาโนโดยใช้โครงสร้างในระดับอะตอม มารวบรวมและจัดเรียงอะตอมหรือโมเลกุลต่างๆเข้าด้วยกัน จนกลายเป็นโครงสร้าง
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้าเราต้องการจะส่องดูหรือว่าค้นคว้าวิจัยดูต้องใช้เครื่องมือตัวนี้
ใช่ นี่คือตัวอย่าง
มีเครื่องมืออะไรบ้างครับ
หลักๆนะคะ ก็จะมีเครื่อง Atomic Force นะคะ Microscope เครื่อง Scanning Electron Microscope หรือว่าเครื่อง
ครับ
SEM นะคะ หรือเครื่องและเครื่องสุดท้ายก็คือเครื่อง DLS นะคะ คือ Dynamic Light Scattering นะคะ นี่คือเป็นตัวอย่างเครื่องมือในการวิเคราะห์โครงสร้างของระดับนาโน ในนิทรรศการเนี้ยมีแบบจำลองการทำงานของเครื่อง AFM ด้วย คุณอาร์ตอยากลองไหม
อ๋อ คือตัวเครื่องนี้เราไม่มีของจริงมาให้ดูแต่เรามีแบบจำลอง
ใช่ การทำงาน
การทำงานของเขาให้ดู
ใช่ ว่าเครื่อง AFM เนี่ยเขาถ่ายภาพแบบไหน
ผมสามารถดูได้
ได้ ลองเล่นได้ด้วย
ดีครับบริเวณไหนเอ่ย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทางนี้กันค่ะ
ด้านนี้นะครับโอเค อันไหนคือตัวอย่างการทำงานของกล้องเมื่อสักครู่นี้ครับพี่มิ้น
นี่ค่ะ การทำงานของกล้องจำลองการทำงานของกล้อง AFM ทีนี้อยากจะลองเล่นก่อนหรืออยากให้พี่มีอธิบายก่อน
เดี๋ยว ให้ผมลองเล่นเนี่ยคือเล่นยังไงก่อน
เอางี้เดี๋ยวจะอธิบายไงเลยถามว่าจะลองเล่นก่อนไหมเล่นก่อนเนาะ
เล่นก่อน
อ่ะ น้องอาร์ตนั่งก่อนไหม
นั่งก่อนอ่ะ
ลองเอามือซ้าย
ครับ
คลำสอดเข้าไปในนี้แล้วลองคลำ
คลำ ครับผมมันมีแท่ง
เดี๋ยว แล้วลองเอามือขวา
ครับ
ต่อเข้าไปนี้
ครับ
น้องอาร์ตคลำฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วลองจัดเรียงบล็อกไม้เนี่ยให้เหมือนเป็นฝั่งซ้ายของฝั่งขวาให้เหมือนฝั่งซ้ายอ่ะ
เดี๋ยวนะ ยังไงเดี๋ยว
ค่อยๆค่อยๆ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้
ทีนี้เรามากดดูเฉลยกันว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า
ครับผม
มันเหมือนกับที่น้องอาร์ตคิดหรือเปล่าลองกดไฟตรงนี้ปุ๊บเหมือนไหม
มันใกล้เคียงครับ
ใกล้เคียงหลักการของการทำงานของเครื่อง AFM นะคะหลักการทำงานเนี่ยมันเหมือนเครื่อง AFM อะค่ะเป็นเครื่องที่ใช้ในการถ่ายภาพจะมีหัวเข็มหรือเรียกว่าโผบนะคะในการลากไปบนอนุภาพนาโน
ครับ
เหมือนมือซ้ายของน้องอาร์ตเนี่ยที่ลากไปบนบล็อกไม้ตรงนี้
ครับ
แล้วมันก็จะหัวโผบเนี่ยก็จะส่งสัญญาณกลับไปที่ detector นะคะประมวลผลออกมาเป็นภาพ
อ๋อก็คือเราถ่ายภาพปุ๊บขึ้นมาปุ๊บเสร็จปุ๊บตัวกล้องเนี่ยก็จะทำงานคือจะจัดวาง
ใช่ ใช่
ตามภาพนั้น
ส่งสัญญาณไปจากหัวจากก็คือเหมือนจากมือซ้ายของน้องอาร์ตถูกต้อง
ครับผม พอผมจับปุ๊บ
แล้วค่อยๆลากไปใช
โอเครู้เสร็จปุ๊บมันก็ส่งสัญญาณมาเฮ้ย
่
ทำตามข้างนี้
ใช่
จัดวางอย่างนี้เรียงแบบนี้อย่าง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 นี้
เรียงแบบนี้นะ ใช่
ก็จะเหมือนกัน
ใช่ และถ้าน้องอาร์ตอยากรู้นะคะว่านาโนเทคโนโลยีเนี่ยมันถูกนำมาใช้ยังไงในชีวิตประจำวันเราบ้าง มีเรามาลองเล่นเครื่องนี้กัน
ครับผม
เนาะเรามาลองเลือกซื้อสินค้านาโนกัน
อันนี้คือเครื่องให้เราช้อปปิ้งว่างั้นเถอะ
ใช่
ช้อปปิ้งได้เลย
ลองเลยค่ะ ลองดูน้องอาร์ต
อุปกรณ์พวกนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของนาโนทั้งนั้นถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมอยากรู้เรื่องครีมกันแดดครับ
โดยเทคโนโลยี ได้ มี choice ให้น้องอาร์ตเลือก
โอ้โห
มี choice อีกว่าครีมกันแดดที่ผ่านกระบวนการนาโนมันเป็นแบบไหนนะ
ครีมกันแดด ครีมกันแดดหลอดนี้ทาแล้วหน้าขาววอกเหมือนลิงแล้วไม่มีอย.อันนี้ไม่ใช่แล้ว
เออ
ครีมกันแดดหลอดนี้ไม่มีอย.ไม่เชื่อครับผมเป็นคนซื้อของต้องมีหลักฐานครับ
มีอย.
ครีมกันแดดหลอดนี้ทาแล้วสีผิวคงเดิมแล้วมีอย.
นี่
100% ครับ
ถูกต้องเขาบอกว่านาโนเทคโนโลยีมีคุณสมบัติโปร่งใสค่ะ
นี่
เราใช้ไทเทเนียม
อ๋อ
ไดออกไซด์แล้วก็ซิงค์ออกไซด์ในการป้องกันอันตรายจากรังสี
อ๋อเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอธิบายไปก็คือถูกแล้วแหละ
ใช่ค่ะ ได้แล้ว
นะครับแล้วก็จริงๆนาโนเนี่ย
เนี่ย
นะครับนาโนเทคโนโลยีจะมีคุณสมบัติคือโปร่งแสง
ใช่โดยไม่ต้องกังวลว่าจะทำให้หน้าเรา ขาวเกินไป
มีขายที่ไหนครับผม
<laughs> มีค่ะนี่เขาบอกนะคะว่าถ้ามีฉลากนาโนคิวเนี่ยแสดงว่าพัฒนาจากเทคโนโลยีนาโน
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะซื้ออุปกรณ์ต่างๆ
เอ อ เป็นการรับรองผ่านผลิตภัณฑ์นาโนเรียบร้อยแล้วมีฉลาก
ควรจะมีฉลากด้วยนะครับถ้าเขารับรองว่าผ่านการรับรองนะครับจากผลิตภัณฑ์นาโนนะครับที่มีส่วนประกอบเป็น
ได้ถูกต้องค่ะ ใช่
วัสดุนาโน
นาโนใช่ก็จะมีฉลากอยู่
ให้ดูเลยฉลากนาโนคิว
ถูกต้องค่ะ
ยังไงก็ตามวันนี้นะครับอาร์ตได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของนาโนเยอะมากๆเลยขอบคุณพี่มิ้นมากๆนะครับ วันนี้เนี่ยเราได้รู้แล้วแน่ๆเลยว่านาโนเนี่ยคือคำนำหน้าหน่วยนะครับซึ่งวัดขนาดที่มีขนาดเล็กถึง10ยกกำลังลบ9นะครับแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งของรอบตัวเราหรือสิ่งที่เราใช้อยู่ในทุกวันนี้อาจจะผลิตมาจากวัสดุที่เขาใช้นาโนเทคโนโลยีด้วยนะครับเกิดประโยชน์มากมายถึงการที่ขึ้นชื่อว่านาโนจะจิ๋วก็จริงนะครับแต่พลังงานของเขาเนี่ยมันแจ๋วมากเลยการใช้ประโยชน์ของเขามันแจ๋วมากเลยนะครับการเป็นสิ่งที่ใหญ่โตสามารถสร้างวัสดุอุปกรณ์ต่างๆมากมายเลยเกิดประโยชน์มากมายบนโลกใบนี้ขอบคุณพี่มิ้นอีกหนึ่งครั้งครับผม ต้องบอกว่าวันนี้นะครับอาร์ตได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของนาโน จริงๆแล้วนาโนนะครับเป็นเพียงแค่คำนำหน้าหน่วยนะครับที่ใช้ในการวัดทั้งขนาดน้ำหนักความสูงปริมาตรต่างๆนะครับผมซึ่งมีขนาดเล็กถึง 10 ยกกำลัง-9นะครับต้องบอกว่านอกจากตรงนี้แล้วนะครับถ้าเรานำมาประยุกต์ใช้นะครับในการสร้างสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มใช้คำหนึ่งครับเรียกว่านาโนเทคโนโลยีและในปัจจุบันนะครับนาโนเทคโนโลยีเนี่ยเกิดประโยชน์ต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเทปกาวจะเป็นเสื้อผ้าหรือสิ่งของต่างๆยังไงก็ตามนะครับถ้าอยากจะรู้ว่าครั้งต่อไปเราจะพาไปชมเรื่องอะไรอย่าลืมนะครับติดตามได้ที่1วิชิตใกล้สำหรับวันนี้อาร์ตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ